Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟู ตราสันไลฟ์ สายการบินแอร์เอเชีย โตโยต้าโคโรราคลอส แอดไวส์แหล่งรวมไอที
กลับมาแล้วครับผู้ชมครับ Hollywood Game Night Thailand ของเรานะครับ แล้วก็มาถึงเกมสุดท้ายที่น่าตื่นเต้นเร้าใจเหลือเกิน เกมนี้คะแนนเสมอกันมานะฮะทั้ง 2 ทีมเลยตั้งแต่เกมแรกจนถึงเกมนี้ เพราะฉะนั้นนะครับเกมสุดท้ายนี้สนับสนุนโดย Line Melody บริการเสียงเรียกเข้าเสียงรอสายเวลาโทร Line ในเกม E-Melody เกมนี้นะครับผู้แข่งขันของเราสามารถสร้างเสียงเมโลดี้ตามสไตล์ของคุณได้เลย แต่มีข้อแม้เพียงแค่ว่าร้องได้แต่คำว่า E พวกคุณจะให้ใครเป็นคนแรกที่ขึ้นมาเบิกฤกษ์ร้องแต่ E เท่านั้น
สุดยอดนักร้องแห่งสยามประเทศเลยครับ
สุดยอดนักร้องแห่งสยามประเทศใครครับ
ตุ้ย AF ครับตุ้ย AF ครับ ตุ้ยเองครับผมตุ้ยครับไอ้ บอย
ใครตอบชื่อเพลงได้มาแทนเขาเลยนะครับ เรามีเวลาเพียงแค่ 90 วินาทีทำให้เร็วสุดได้กี่เพลงเราคูณ 5 ทันที มีสิทธิ์เข้าสู่รอบแจ็คพอตของเราครับ พร้อมเตรียมตัว เริ่ม
E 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 E
ไม่ต้องมีคำบรรยาย
ไม่ต้องมีคำบรรยายมา
E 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 E
ฝากเลี้ยง
ฝากเลี้ยง
เลี้ยงส่งเลี้ยงส่ง
เลี้ยงส่งมาเดียว
E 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 E
ขอบฟ้า
ขอบฟ้ามาโอ้เก่งมาก
E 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 E
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โห
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่น่าขึ้นไป
อันนี้ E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 
แฟนจ๋า
แฟนจ๋ามา
E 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 E
อยากจะร้องดัง
อยาก
ไม่ได้เลยวะ
มาฮะถูกครับ
อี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 
พูดอีกที
พูดอีกที เร็ว
อี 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 อี
<laughs>
ข้ามไหม
อะไรวะ
นี่
คนขั้นเวลา
หมดเวลา
อะไร
รู้ป่ะสุดยอด
รู้
อะไร
อยากรู้อ่ะ
ที่หนึ่งของชีวิตที่หนึ่งของชีวิต
ครึ่งหนึ่ง เขาอุตส่าห์ทำครึ่งหนึ่ง
ก็ได้
โอเค
ยังได้อยู่เขาก็ถือยังเดาได้อยู่
เขาได้ไปแค่7เพลง คูณ5เท่ากับ35บวกเก่าอีก32ตอนนี้เขานำอยู่67คะแนน คุณมีแค่32นะ เพราะฉะนั้นคุณต้องทำให้ได้8เพลงถึงจะชนะ8เพลงนี้คุณแคทจะเลือกใครมาร้องคนแรกครับ
พี่แจ็คค่ะ
คุณแจ็คเอาแล้วนักร้องที่ดัง จากเพลงที่ทุกคนโปรดปรานนะครับเกิดมาเพื่ออกหักพร้อม เริ่มครับ
อีอีอีเช็ดน้ำตา
ใช้น้ำตาให้ชื่ออะไรชื่อเพลงอะไร
เช็ดน้ำตาว่ายน้ำตา
ไม่ใช่มีคำว่าใช้น้ำตาแล้ว
ขอเช็ดน้ำตา
ขอเช็ดน้ำตา
เร็วเร็วเร็ว
ไม่ได้ค่ะ อีอีอีปากแดงๆจะไว้ใจได้กาไว้ใจได้กา
ไว้ใจได้กามาเร็ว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 
อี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  คุณและคุณเท่านั้น
มา
อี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 กินจุ๊บจิ๊บกิน
กินจุ๊บจิ๊บมาอ๋อผู้หญิงเก่งมาก
อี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 
เจ้าไม่รู้อะไรบ้างเลย
ฟังเลย
เจ้าไม่รู้อะไรบ้างเลย อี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 
ถ่านไฟเก่า
ถ่านไฟเก่าถูกต้อง
เร็วเร็วเร็ว
ไม่ได้ค่ะ
เร็ว
อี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 ได้แค่ไหนจนกว่าจะใกล้ฉันบอกที
อะไรอะไรใกล้แค่ไหนคือใกล้
ใกล้แค่ไหนคือใกล้
อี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 
ฤดูร้อน
ฤดูร้อน
อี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 
คนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกัน
ผ่าน อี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 
สิ่งสำคัญ
สิ่งสำคัญมาแล้ว หมดเวลา ทันหรือเปล่าพอหรือเปล่าได้หรือเปล่า
เดี๋ยว
ทันหรือเปล่า อะไร
นายฝรั่งครับ
ครับผม
ขอพูดนิดนึงครับ
ได้ครับ
มึงไม่คิดจะฟังเพลงมั่งเหรอมึงไม่คิดจะฟังเพลงมั่งเหรอ
แต่ที่คุณลุกไป3เพลงเนี่ยผมก็ซิบหมดเลยนะ
กระซิบอะไรอ่ะ
ก็บอกอะไรเพลงที่แบบก้อยไปผมก็บอก
อ๋อคุณไปบอกชื่อเพลงคุณมีหน้าที่กระซิบให้น้องได้ฉาย
ผมไม่กล้าลุกกลัวสลงหลุดกลัวสลงหลุด
อ๋อ เอาแล้วนะคุณต้องได้8เพลงนะแล้วก้อยพูดเร็วมากฟังไม่รู้เรื่องเลย เราก็แบบใช่หรือเปล่าวะใช่เปล่าวะไม่รู้ต้องได้8ถึงจะชนะนะครับ
เกินแล้ว
และทีมของคุณแคทได้ไป10เพลง เก่ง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 
สุดยอดเลยแจ็คสุดยอดเลย
เก่งเก่ง
ยอดเลย
ไม่ต้องดีใจมึงไม่ได้พูดเลย
ไม่ต้องดีใจเลยมึงไม่ได้พูดเลย ดีเลย
10 เพลงเนี่ยก็คือว่าได้ไป50คะแนนบวกกับอีก32เนี่ยนะครับเป็นชนะไป82ต่อ67ทุกคนเก่งมากๆนะครับส่วนทีมที่แพ้นะครับโบ้ครับผมว่าอาจจะเพราะว่าทีมของคุณฟังเพลงน้อยเกินไปนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นไหนๆก็ใช้ไลน์กันหมดทุกคนอยู่แล้วนะครับลองไปดาวน์โหลด Line Melody นะครับที่รวมท่อนฮิตของเพลงดังๆดีๆไว้เพียบเลยทีเดียวนะครับซึ่งตอนนี้เขามีแคมเปญส่งท้ายปีเก่ามาแนะนำนะครับมาดูตรงนี้เลยนี่ Line Sticker และ Line Melody แจกได้แจกดีเธอคนดีกี่ทีก็ได้ ทุกการซื้อสติ๊กเกอร์ไลน์นะครับธีมอีโมจิหรือว่า Line Melody นะครับรับทันทีเลย5เหรียญไลน์ และต่อที่2ครับลุ้นรับรางวัลพิเศษประจำวันไม่ซ้ำกันทุกวันนะฮะเช่น iPhone 12 พิเศษสุดๆเลยนะครับกับรางวัลใหญ่แห่งปีนะครับรถยนต์มูลค่ากว่า 800,000 บาท ผมบอกเลยว่ารวมของรางวัลตลอดทั้งแคมเปญมูลค่ากว่า2ล้านบาท ยิ่งซื้อยิ่งได้จะซื้อให้ตัวเองหรือว่าจะส่งเป็นของขวัญก็ได้ผ่านไลน์นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 10 มกราคม 2564 นะครับและติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมและร่วมกิจกรรมที่เว็บ specialcampaign.line.me นะครับอย่าลืมเข้าไปโหลดกันนะครับเอาละตอนนี้เรารู้แล้วว่าคุณแคทเข้าสู่รอบ แจ็คพอตของเรานะครับคุณโบ้ครับเชิญทางนี้ฮะ คุณโบ้สนุกไหมวันนี้
สนุกมากครับ
นะฮะพอใจในลูกทีมไหม
สุดยอดทุกคนแล้ว
สุดยอดทุกคนเลยนะฮะวันนี้ไม่ได้เสียใจนะที่กลับบ้านโดยที่ยังไม่ได้แจ็คพอตไป
เอาไม่เป็นไรครับ
ไม่ถ้าอย่างนั้นพี่ให้ลูกคริสต์มาสไปอันหนึ่งนะโบ้นะโอเคอย่า
มีรางวัลปลอบใจ คิดจะหยิบอะไรก็หยิบอย่างเงี้ยเหรอฮะใจฝรั่ง
ใช่บ้านนะให้เอาใจมันได้ใจมันได้อย่าเพิ่งกลับนะครับเดี๋ยวเราปาร์ตี้กันต่อนะครับเชิญที่เคาน์เตอร์บาร์ก่อนครับคุณโบ้ครับ อ่ะคุณแคทครับเชิญทางนี้ครับคุณต้องเลือก1คนจากทีมของคุณและอีก1คนจากฝั่งนี้2คนนี้จะช่วยคุณใบ้ชื่อที่ขึ้นข้างหลังได้10ชื่อเอาไป100,000เลือกใครครับ
ขอก้อยค่ะเจิมครั้งแรกเขามาครั้งแรก
คุณก้อยครับเชิญครับ เจิมครั้งแรกเอาแล้วขึ้นมาเลยครับ
นี่เหรอ อ๋อเนี่ยค่ะ
คุณก้อยมานั่งมายืนตรงนี้ก่อนเลยนะฮะข้างๆแล้วเลือกคุณก้อยทำไมเลือกก้อยยืนใกล้ๆดิก้อย
อ๋อยืนใกล้
ก็ให้กลัวอะไร
ก้อยกลัวอะไร ก้อยไม่เคยออกทีวีเหรอ ก้อยไปยืนตรงโน้นก้อยไปยืนตรงโน้น
มีความเขินไง
ไอ้นิกกี้มันไม่สอนอะไรเลยเหรอ
ออนไลน์น้องช่วงนี้น้องเน้นออนไลน์
เกิน
เขินใช่ไหมทำไมถึงเลือกคุณก้อยครับ
ครับ
เพราะว่าน่าจะรู้จักคนเยอะแล้วก็เก่งแล้วก็เขามาครั้งแรกด้วยก็เลยอยาก
เอาแล้วจะได้ติดบ่าไปเลยว่าเข้ารอบแจ็คพอตไป
อยากให้ได้เล่น
เอาละมาคุณก้อยแล้วฝั่งนี้ครับเลือกใครครับ
ตอนแรกจะเอาพี่บอยแต่ว่าตอนนี้เอาชิปปี้ละ
เอาชิปปี้ มาชิปปี้เขาเลือกเธอแล้ว นี่สามสาวนะฮะ โอ้โห เหมาะเลยนะเนี่ย
ครับ
ตัวใกล้ๆกันแต่งตัวด้วยเหมือนงานแฟนซีเลยนะตอนนี้ทำไมถึงเลือกชิปปี้
อยากเห็นรอยไฟแตกโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
เฮ้ยเขาเก่งเดี๋ยวอธิบายได้หมดเลยนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูนะครับ 100,000 บาทเอาไปได้หรือไม่
สำหรับเกม e-melody นะคะเป็นเกมที่แคทเนี่ยอยากเล่นเกมนี้มากๆแล้วก็แบบว่าฝึกมาจากบ้านแล้วก็ได้เล่นจริงๆคือดีใจมากแล้วก็อย่างที่หวังเลยค่ะคือเราชนะขาดลอยทำให้แคทได้เข้ารอบไปชิงแจ็คพอต 100,000 บาทยังไงเป็นกำลังใจให้แคทด้วยนะคะ